เจริญธรรมค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการอังกฤษแบบอโศกดิฉันพราพุทธข่าวดารา
ผมข้าพุทธการาราครับ
หลายตอนที่ผ่านมาเราพูดถึงแนวทางในการปฏิบัติธรรมของชาวอโศก วันนี้ก็เลยอยากสอนเรื่องมรรคองค์แปดนะคะ เพราะมันเป็นแนวทางหลักที่พวกเรายึดถือในการปฏิบัติธรรม
แต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้ผมว่าเราน่าจะพูดถึงอริยสัจสี่กันก่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ความจริง4ประการคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแล้วมรรคองค์8ก็อยู่ในข้อที่4นี่แหละครับ
ค่ะก็ได้นะคะ แต่คงสอนได้แบบพื้นๆ เพราะถ้าจะให้สอนลึกซึ้งอย่างที่พ่อครูอธิบาย ศัพท์มันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
แล้วคำว่าตรัสรู้เนี่ยในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไรครับ
เขามักจะใช้คำว่า to become enlightened แล้วเวลาพูดถึงการตรัสรู้ เขามักจะใช้คำว่า enlightenment อย่างเช่น When Buddha became enlightened, he realized the Four Noble Truths. When Buddha became enlightened, he realized the Four Noble Truths. ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ท่านได้เข้าถึงอริยสัจสี่ Realize แปลว่าเข้าใจหรือตระหนักนะคะ The Four Noble Truths ก็คืออริยสัจสี่
ครับข้อแรกที่ท่านตรัสรู้ก็คือเรื่องทุกข์ นะครับ พระเจ้าท่านตรัสว่าการเกิดทั้งหลายเป็นทุกข์นะครับท่านไม่ได้หมายความเฉพาะเรื่องการเกิดทางร่างกายเท่านั้นนะครับแต่หมายรวมถึงการเกิดของกิเลสทุกชนิดด้วย
แหมรู้สึกว่าเรื่องนี้จะลึกซึ้งเกินไปสำหรับรายการ 3 นาทีนะคะ เอาแค่ชีวิตทั้งหลายเป็นทุกข์ไปก่อนนะคะ โดยเราอาจจะพูดว่า He realized that life is suffering. He realized that life is suffering. ท่านได้ตระหนักว่าชีวิตนั้นเป็นทุกข์ Suffering แปลว่าความทุกข์หรือความทรมานนะคะ
ข้อที่2ที่ท่านตรัสรู้ก็คือสมุทัยหรือสาเหตุของความทุกข์
ค่ะ
ซึ่งก็คือตัณหานั่นเอง
ค่ะเรื่องนี้เราก็อาจจะพูดว่า The cause of suffering is desire. The cause of suffering is desire. สาเหตุของความทุกข์คือตัณหา เวลาแปลตัณหาเขามักจะใช้คำว่า desire
ข้อที่3ที่ท่านตรัสรู้ก็คือนิโรธหรือความดับทุกข์
ค่ะ
ซึ่งเราสามารถที่จะปฏิบัติไปจนถึงความดับทุกข์ได้
ค่ะ ถ้าจะเอาแบบง่ายๆนะคะ เราก็อาจจะพูดว่า It's possible to end all suffering. It's possible to end all suffering. มันเป็นไปได้ที่จะทำให้ทุกข์ทั้งปวงหมดไป
ส่วนข้อที่4นะครับที่ท่านตรัสรู้ก็คือมรรค ซึ่งหมายถึงทางปฏิบัตินะครับที่จะไปสู่ความดับทุกข์ครับ
ค่ะข้อ4นี้ก็คือมรรคองค์8นั่นเองนะคะซึ่งในภาษาอังกฤษเราอาจจะพูดว่า The way to end all suffering is the Eightfold Path. The way to end all suffering is the Eightfold Path. ทางที่จะพาพ้นทุกข์ทั้งปวงคือมรรคองค์8 The Eightfold Path ก็คือมรรคองค์8นะคะ
เรื่องมรรคองค์8สงสัยต้องไปต่อกันในคราวหน้าครับเพราะว่าเวลาของรายการวันนี้หมดลงแล้ว
วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ศัพท์เพิ่มขึ้นอีกหลายคำนะคะมีคำว่า to become enlightened, enlightenment, realize, the Four Noble Truths, suffering แล้วก็ the Eightfold Path ส่วนประโยคตัวอย่างวันนี้มีทั้งหมด 5 ประโยคด้วยกันคือ When Buddha became enlightened, he realized the Four Noble Truths. He realized that life is suffering. The cause of suffering is desire. It's possible to end all suffering. The way to end all suffering is the Eightfold Path.
พบกันใหม่โอกาสหน้าครับเจริญธรรมครับ
เจริญธรรมค่ะ